ขอบคุณตัวเองที่เคยเจอเรื่องราวอุปสรรคมากมายในชีวิต แต่ฉันก็ยังสู้ทนผ่านมันมาได้จนถึงทุกวันนี้ และต้องขอบคุณประสบการณ์ชีวิตที่สอนให้ฉันเข้มแข็ง สอนให้ฉันอดทน สอนให้ฉันก้าวเดินด้วยตัวเองได้ ฉันก็เคยท้อมาก แต่ฉันไม่เคยถอย เวลาฉันเหนื่อยก็หยุดพักกายพักใจ เติมพลังเติมไฟให้กับตัวเอง พอฉันหายเหนื่อย ชาร์จไฟเต็มที่ มีพลังใจพร้อม ก็ลุกขึ้นมาสู้ สู้ชีวิตต่อไป ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่ยังแข็งแรงที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป เหมือนแสงไฟที่สว่างจ้า ต่อหน้าทุกๆคนที่เห็นนี้ ใครที่กำลังท้อก็อย่าถอยนะคะ สู้ๆต่อไปจ้า เพื่อวันข้างหน้าที่ดีของเรานะคะ วันที่ชัยชนะกำลังรอเราอยู่ เราต้องชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ สิ่งที่ไม่ดีโยนทิ้งขยะลงไป รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตดีกว่านะคะ